อีกเรื่องหนึ่งที่เป็น Talk of the Town เป็นเรื่องที่พูดคุยกันในวงกว้างมาก
เออครับ
ๆ เลย คนไทยด้วยกันทำไมอยู่ดีๆ มาเหยียดกันเอง กลุ่มเหยียดคนอีสานของ
อ๋อ ครับ
Clubhouse นะคะ
อ๋อเป็นข่าวใหญ่ข่าวใหญ่ครับ
วันนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ยอมค่ะ ไปยื่นหนังสือกันเลยถึงดร.สมศักดิ์จังตระกูล
อืม ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นแล้ว เป็นหนังสือของประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดขอนแก่นค่ะ
อา
ตัวแทนไปกันได้มากที่สุดแหมติดว่าโควิดไม่งั้นจะมากันเป็นม็อบมากกว่านี้อีกค่ะ
อื ม ครับ
เนื่องจากว่าเขามาเหยียดคนอีสานในกลุ่ม
เออ
Clubhouse Toxic เนี่ย ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าเป็นตัวแทนมาเลยมาพูดคุยนะ
อืม
มาพูดคุยว่าพี่น้องอีสานเราทั้ง
ครับ
20 จังหวัดเนี่ยขอแสดงจุดยืนเลยว่าไม่เข้าใจว่าทำไมเขาทำอย่างนั้น
เออ
อยากจะขอทราบข้อเท็จจริงว่ากลุ่มนี้ต้องการอะไร และที่ทำมามันไม่สมควร
อ๋อครับ
อยากจะยืนยันว่าอย่ามาพูดพิงพาดพิงให้คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีความเสียหายแบบนี้ บางคนเนี่ยด่ากันถึงบุพการีบรรพบุรุษ โอ้โห
อ๋อ
ใครจะไปรับได้คะเขาก็เลยออกมากันพูดว่าหลักฐานเนี่ยเขารวบรวมไว้หมดแล้วนะ เดี๋ยวจะดำเนินการทางกฎหมายหรือเปล่าจะขอปรึกษาหารือกันก่อน
อืม ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆค่ะ กลุ่มคนอีสานมีตั้ง 20 กว่าจังหวัดและคนไทยด้วยกันทำไมทำกันแบบนี้
อื ม ครับ
ช่วงนี้โควิดก็แย่อยู่แล้ว
เออ
ยังจะมาสร้างความแตกแยกอีกนะ
อืมครับ
คุณสุวิทย์ในฐานะเป็นคนอีสานคุณมีความคิดเห็นยังไงคะเนี่ย
อ๋อครับ ผมว่าคนที่ภาคไหนๆนะครับก็เหมือนกันหมดนะครับมีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีเห็นไหมครับ
ค่ะ เพราะคนไทยด้วยกัน ค่ะ
ข่าวสารเราเสนอทุกวันในรายการคุยโขมงบ่าย 3 โมงนะครับ มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีอยู่ทุกภาคเพราะฉะนั้นคนไทยนี่ครับในภาพรวมแล้วเป็นคนดีแต่คนภาคอีสานนะครับเขาบอกว่ามาจากวัฒนธรรมประเพณีทำให้คนเป็นคนจิตใจที่บอกว่าอ่อนโยนง่าย
สนุกสนานด้วยนะ
ยิ้มแย้มสนุกสนานนะครับเดินใครเดินผ่านบ้านผ่านช่องนะครับก็กินข้าวหรือยังมากินข้าวกินน้ำกินปลายิ้มแย้มสนุก
ค่ะ ทักทาย
นะครับก็ไม่เห็นมีอะไรเลยครับนี่นะสิทธิเสรีภาพของทุกคนคิดได้แต่อย่าทำนะครับภาครัฐเตือนหมดแล้วผิดกฎหมาย
ก็ผิด ใช่ค่ะ
ไปเหยียดก่อนนะครับทุกคนนะฮะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง